ครับ ตอนนี้เราอยู่กับ All New D-Max นะครับ ก็กุญแจคันนี้กุญแจไม่สามารถไขได้ครับ นี่กุญแจมันเสียครับ ดอกนี้เสียเราก็ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไขไม่ได้แล้วก็ ซ่อมมาแล้วนะครับ เปลี่ยนทั้งทำกุญแจมาก็แล้ว ครับ ลูกค้าไปทำมา ก็ยัง วันดีคืนดีไปอยู่กลางนา ไขไม่ได้อีก ลูกค้าก็เลยมาหาปรึกษาก็เลยบอกว่าเอองั้นเราเปลี่ยนเลยดีกว่า ครับจะได้จบๆกันไป นะครับเราก็ เปลี่ยน เปลี่ยนคอครับของแท้ นี่คือ part ของ All New นะครับ เราเราเปลี่ยนดูแล้วก็ จะ คีย์โปรแกรมนี้ก็เข้าไปได้เลย เสียบเข้าไป ล็อกครั้งนิดนึง เขี่ยเข้าไปเลยนะครับนี่ เขี่ยเข้าไป ครับผม นี่โอเคได้แต่บิดสตาร์ทไม่ติดนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า เราจะโปรแกรมให้มันกดและสตาร์ทได้นะครับ ตัวนี้ นี่คือกุญแจใหม่ที่ออกมาจากนี่ ตัวนี้กดล็อกได้อยู่ ตัวเก่านะครับ กดล็อกได้ตัวใหม่กดยังกดไม่ได้เพราะยังไม่ได้โปรแกรม นี่คือตัวเก่าครับผม เดี๋ยวเราจะมาโปรแกรมดู ครับผมเสียบประตูนะครับ นี่ก็เสียบกุญแจเข้าไปข้างใน หลอกจำลองสถานการณ์ว่ากุญแจเก่ายังมีอยู่ แล้วบิดกุญแจครับ นี่ตัวใหม่ เปิดประตูทิ้งไว้ เปิด on off on off on off นะครับ ปิดประตู เปิดประตูทิ้งไว้ on off เห็นไหมสัญญาณคือรับรู้กุญแจนี้เรากดตัวใหม่เข้าไปเลย ล็อก ปั๊บ กดล็อกเห็นไหมครับ กดรีโมทไปก่อน นี่คือของผมครับ ครับ พอเราโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็อยากจะใช้ตัวนี้สตาร์ทนะครับตัวนี้ ซึ่ง สตาร์ทไม่ติดหรอก เพราะว่าชิปตัวนี้เป็นชิป อี โม มันยังไม่ได้ลงทะเบียน แต่ทีนี้เราจะไม่มีเครื่องมือที่จะ learning หรือเปลี่ยน อี โม นะครับ เราก็ใช้วิธีการ เอาชิปเก่าตัวนี้ ชิปของตัวเก่านะ ย้ายเข้ามาใส่ตัวใหม่ ครับ ค่อยจะ มาสตาร์ทได้ ถอดชุด อี โม เนี่ยครับ ถอดชิปออกมา นี่ครับ จะเอาไปฝังใส่ตัวนู้น นี่นะครับดอกใหม่ที่เรา ย้ายชิปมา โอเคก็ถือว่าใช้ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวประกอบกันทีนี้ ชุดเก่าครับ ดอกใหม่ ตามนะครับ ท่อใหม่ครับ โอเค สีทองออโต้ครับผม